สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อ้อได้รากตำลึงมาค่ะ เป็นรากตำลึงรุ่นบิ๊กบึ้มนะคะ เพื่อนๆดูนี่เถา เถาใหญ่นะ เถาตำลึงใหญ่แบบมันจะเป็นสีเขียว ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือรากตำลึง เป็นรากตำลึงที่ใหญ่มากส่วนเนี้ยส่วนนี้คือคอหัวเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆสังเกตดูเวลาดูตำลึงเนี่ย ตัวเนี้ยคือเถา ส่วนที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือมันนอนนอนดินส่วนที่หงายขึ้นเนี่ยคือหงายขึ้นสู้ฟ้าอันนี้คือตัวนอนดิน เสร็จแล้วพอเราไปเจอเง่ามันนี่คือส่วนของหัวเถา หัวเถา อันนี้คือก็คือคอมัน ส่วนที่เหลือนี่คือรากนะ อันนี้คือคอหัวเถา แล้วเนี่ยที่ที่เห็นเนี่ยคือรากตำลึงนะ เห็นไหม มันก็จะรากใหญ่เฟื้อยมาเลยโอ้โห เจอรากใหญ่รากยักษ์อ่ะ นี่นี่นี่อ้าวเดี๋ยวให้ดูรากนี้ นี่ยาวเฟื้อยเลยนี่นี่ก็ราก เห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวคัดส่วนของรากออกมา นั่นนะนี่คือส่วนของหัวเถา นี่คือส่วนของราก ยาวเฟื้อยไป ฟึบ คัดอีกอ่านี่คือส่วนของหัวเถา แสดงว่าเพื่อนเอามาให้นะคะ อันนั้นเป็นเพื่อนเป็นคนเอามาให้ นั่นนะ รากใหญ่รากยักษ์เดี๋ยวอ้อคัดหัวคัดรากก่อนนั้นเพื่อนรากรอบนี้ได้เยอะมากเลย โอ้ ลูกค้าก็กำลังถามหากันอยู่ฉันยิ่งไม่ค่อยจะมีของให้ลูกค้าอยู่นั่นก็ส่วนของราก ส่วนของเถานี่ตัดออกเลยถ้าใครสั่งรากก็คือรากไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ เถาไม่ต้องปนไปเอาไปแต่รากเถาแก่ก็ส่วนเถาแก่ นี่ก็รากหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยรากตำลึงอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยรอบเนี้ยเดี๋ยวอ้อ จัดคัดทำความสะอาดอย่างตัวเนี้ยอย่างเถาเนี้ยนะเพื่อน อันนี้ก็คือหัวเถาละนี่คือหัวเถาล่างนี้ก็คือส่วนของราก ดังนั้นอ้อจะตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ชึบไอ้ที่เป็นสีเขียวนี้เอาออกไปไปอยู่ในส่วนของเถา ตั้งแต่หัวเถาลงมา คือส่วนของราก อ่ะดังนั้นใครที่สั่งรากตำลึงเข้ามารอรับเลยรอรับเลยรากแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรากสวยด้วยรอบเนี้ย เดี๋ยวจัดการหั่นนะจ๊ะสวัสดีค่ะ